สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องการแก้อสมการตัวแปรเดียวดีกรี2กันต่อนะคะ ดูตัวอย่างที่ 5 เลยนะคะ ตัวอย่างที่ 5 จะเป็น x กำลัง2ลบ 6x บวก9มากกว่า 0 เราก็สามารถแก้อสมการโดยการย้ายให้ฝั่งหนึ่งเป็น 0 แล้วก็แยกตัวประกอบได้ตามปกตินะคะ x กำลัง2ลบ 6x บวก9มากกว่า 0 สามารถแยกออกมาเป็น x ลบ3คูณกับ x ลบ3มากกว่า 0 นะคะ หน้าตาแบบนี้ค่าวิกฤตของเราคืออะไร ค่าวิกฤตของเราก็คือเลข 3 นั่นเองนะ เพราะว่า 3 เนี่ยทำให้เป็น 0 ตัวนี้ก็เป็นเลข 3 เหมือนกัน เราก็ลากเส้นจำนวนพิจารณาค่าได้เลย ลากเส้นจำนวนขึ้นมา พิจารณาค่าก็คือมีเลข 3 ตัวเดียว มี 3 ตัวเดียวกันเท่านั้น แต่พิจารณาทีละตัวก็คือดู x ลบ3ตัวแรกก่อน x ลบ3ตัวแรกเนี่ย ข้างนี้จะเป็น 0 ข้างนี้ก็เป็นบวก ข้างนี้เป็นลบนะคะ ส่วน x ลบ3ตัวที่2เนี่ย ข้างนี้ก็จะตรงนี้จะเป็น 0 เหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นบวก และนี่ก็เป็นลบ ตามเส้นจำนวนเลยนะคะ เราก็จะเห็นว่าบวกคูณบวกตรงนี้ได้ค่าบวก แล้วก็ตรงกลางเป็น 0 แล้วลบคูณลบก็ได้ค่าบวก เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นบนเส้นจำนวนของเรา เครื่องหมายก็จะเป็นเครื่องหมายลักษณะเป็นข้างนี้ก็บวก ข้างนี้ก็เป็นเครื่องหมายบวกเช่นเดียวกัน คำตอบที่ได้ของสมการตัวนี้ก็คือต้องการคูณกันแล้วมากกว่า 0 คูณกันแล้วมากกว่า 0 ก็คือช่วงบวก แต่ว่าไม่เอาเท่ากับ 0 เราก็จะเป็นเปิด 3 แล้วก็ใช้ช่วงบวก ช่วงบวกก็คือทั้งสองข้าง เซตคำตอบของอสมการ เซตคำตอบก็คือลบ infinity ถึงเปิด 3 union กับเปิด 3 ไป infinity หรือนักเรียนจะเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้น 3 ก็ได้นะคะ ถ้าเราพิจารณาง่ายๆอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นลักษณะของ x ลบ3คูณกับ x ลบ3ทั้งคู่เนี่ยหน้าตาเหมือนกัน เพราะนั้นเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ x ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง2มากกว่า 0 ได้ แล้วก็พิจารณาค่า พิจารณาเลขอะไรที่ยกกำลัง2แล้วมากกว่า 0 บ้างก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนยกกำลัง2แล้วมากกว่า 0 จะมีบางตัวที่เท่ากับ 0 นี่เขาไม่ต้องการเท่ากับ 0 โดยปกติแล้วเนี่ยจำนวนจริงแต่ละจำนวนยกกำลัง2จะต้องมากกว่าเท่ากับ 0 เสมอ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลขที่แทนค่า x แล้วเป็นจริงก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้นตัวที่ทำให้เป็น0ก็คือยกเว้น x เป็น3นั่นเอง เพราะนั้นคำตอบของเราก็คือจำนวนจริงยกเว้น3ตัวเดียวเท่านั้น เราก็สามารถพิจารณาลักษณะแบบนี้ได้ นะคะ ดูที่ข้างล่างนะคะ ข้อพึงระวัง จากตัวอย่างที่5เขาก็จะอธิบายตรงนี้ว่าเนื่องจาก x กำลังสองเนี่ยมากกว่า0เสมอเมื่อ x เป็นจำนวนจริงใดๆ x เป็นอะไรก็ได้ ยกกำลังสองจะมากกว่าเท่ากับ0เสมอ เพราะฉะนั้นคำตอบของพวกนี้เราก็สามารถหาได้โดยง่าย ดังนี้ก็คือตัวแรกบอกว่า x ลบ a ทั้งหมดยกกำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับ0เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ x ของเราสามารถเป็นอะไรก็ได้จำนวนจริงได้ทุกจำนวน อันที่2นะคะบอกว่า x ลบ a ทั้งหมดยกกำลังสองมากกว่า0ก็คือต้องการ จำนวนจริงอะไรก็ได้ที่ยกกำลังสองแล้วมากกว่า0เพราะนั้น ก็เกือบทุกจำนวนยกเว้นตัวที่ทำให้เป็น0ตัวที่ทำให้เป็น0นั่นก็คือตัว a นั่นเอง ตัวต่อไปมีตัวเลขที่ยกกำลังสองแล้วน้อยกว่าเท่ากับ0มีไหม น้อยกว่า0ไม่มีแต่ว่าเท่ากับ0มีก็คือ a เซตคำตอบคือ a มี a ตัวเดียวเท่านั้นแหละที่ทำให้เท่ากับ0แล้ว x ลบ a ทั้งหมดกำลังสองน้อยกว่า0นะมีไหม อันนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นเซตคำตอบของเราก็คือ เซตว่างนั่นเอง โอเคง่ายไหมคะ เราใช้หลักการพิจารณาตัวที่ยกกำลังสองได้เลยกำลังสอง จำไว้เสมอว่าเวลาที่จำนวนจริงยกกำลังสองเนี่ยมันจะต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับ0เสมอ นะคะ เพราะนั้นถ้ามีเท่ากับก็แสดงว่าเป็นได้ทุกจำนวนเลยมากกว่าเท่ากับ0ถ้าไม่มีเท่ากับก็คือยกเว้นตัวที่ทำให้เป็น0ถ้าน้อยกว่าเท่ากับไม่มีน้อยกว่าแน่นอนเพราะนั้นตัวที่ทำให้เท่ากับ0ก็คือ a แล้วก็น้อยกว่าเฉยๆนี่ไม่มี โอเค ตัวอย่างที่6จงหาเซตคำตอบของ x กำลังสองบวก 8x บวก 16 x กำลังสองบวก 8x บวก 16เนี่ยเราสามารถแยกตัวประกอบได้ไหม เราก็สามารถแยกตัวประกอบได้เลยครูแยกก่อนต่างหาก x กำลังสองบวก 8x บวก 16มันจะมีค่าเท่ากับ x บวก 4ทั้งหมดยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นแต่ละข้อของเรามันก็จะอยู่ในรูปของ x บวก 4ยกกำลังสอง มากกว่าหรือเท่ากับ0ข้อนี้ก็จะเป็น x บวก 4ทั้งหมดยกกำลังสองมากกว่า0อันนี้จะเป็น x บวก 4ยกกำลังสองน้อยกว่าเท่ากับ0และอันนี้ก็จะเป็น x บวก4ทั้งหมดยกกำลังสองน้อยกว่า0พิจารณา4ข้อแรกก่อน4ข้อแรกมันเป็นรูปแบบเดียวกันเซตคำตอบคืออะไร ก็คือ x เป็นอะไรได้บ้างที่จับบวก4แล้วยกกำลังสองได้มากกว่าเท่ากับ0 x ก็คือจำนวนจริงได้ทุกจำนวนเลย เราก็ตอบไปเลยว่า x ของเราคือ จำนวนจริง ข้อที่2นะคะ x บวก4ทั้งหมดกำลังสองมากกว่า0อันนี้ก็คือจำนวนจริงเกือบทุกจำนวน จะยกเว้นแค่ตัวเดียวก็คือตัวที่ทำให้ก้อนนี้เป็น0แทนค่า x เป็นอะไรแล้วทำให้ก้อนนี้เป็น0 x ก็คือลบ4ที่ใช้ไม่ได้ เพราะมันทำให้เป็น0นะคะ ส่วนข้อ3 x บวก4ทั้งหมดยกกำลังสองน้อยกว่า0เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าน้อยกว่า0มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็จะมีตัวเดียวที่ทำให้มันเท่ากับ0แล้วเป็นจริงก็คือ ลบ4ส่วนข้อ4มีไหมที่ก้อนนี้ยกกำลังสอง ก้อนกำลังสองนี้ยกกำลังสองแล้วน้อยกว่า0ไม่มีไม่มีก็คือเซตว่าง ก็ตอบเซตว่าง ต่อไปข้อ5นะ ข้อ5นี่ก็คือ x กำลังสองมากกว่า0เพราะนั้น x กำลังสองมากกว่า0พิจารณายังไง ก็ทุกตัวก็ยกกำลังสองมากกว่าเท่ากับ0เพราะนั้นยกเว้นตัวที่ทำให้เป็น0ก็คือ ยกเว้นตัวเดียวคือเลข0นั่นเอง เมื่อ x เป็น0มันจะทำให้เท่ากับ0นะคะ ข้อ6ก็จะเป็น 2x ลบ3ทั้งหมดกำลังสองน้อยกว่าหรือเท่ากับ0มีตัวที่ยกกำลังสองแล้วน้อยกว่าหรือเท่ากับ0มีไหม น้อยกว่าไม่มีแต่เท่ากับ0มี เท่ากับ0นั้นมีเลขอะไร เลขก็คือ3ส่วน2นั่นเอง ง่ายไหมคะ อ้าวยังไม่จบลักษณะของพวกนี้ยังไม่จบนะ ดูตัวอย่างที่7ตัวอย่างที่7ของเราเนี่ย ก็จะเป็นการหาเซตคำตอบของ x กำลังสองบวก 2x บวก5หน้าตาเหมือนกันหมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็เอามาคิดก่อนเลยว่า x กำลังสอง บวก 2x บวก5เราสามารถแยกตัวประกอบได้ยังไง มีอะไรที่คูณกันแล้วได้5บวกกันได้2มีไหม คูณกันได้5มันก็จะมีแค่1กับ5ซึ่งมันไม่มีทางที่จะบวกกันได้2เพราะฉะนั้น เราก็จะใช้การ แยกตัวประกอบโดยวิธีกำลังสองสมบูรณ์กันนะคะ ก็เป็น x กำลังสองบวก 2x บวก5บวกเข้าลบออกบวกด้วย1กำลังสองลบออกด้วย1กำลังสอง ใส่วงเล็บ ตัวนี้ออกมาจะกลายเป็น x บวก1ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกด้วย4แยกต่อได้ไหม แยกต่อไม่ได้เราก็จะอันนี้มาพิจารณานะคะทีละข้อ ข้อแรกของเรา x กำลังสอง บวก 2x บวก 5 มากกว่า 0 นี่สำหรับข้อที่ 1 มันก็จะเป็น x บวก 1 ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย 4 มากกว่า 0 อันนี้เราสามารถพิจารณาได้โดยที่บอกว่าตัวกำลังสองตัวเนี้ย น้อยที่สุดเนี่ยยกกำลังสองแล้วมันต้องมากกว่าเท่ากับ 0 เพราะนั้นน้อยที่สุดคือเลข 0 0 บวกเพิ่มอีก 4 เพราะฉะนั้นต้องมากกว่า 0 อยู่แล้ว นี่เป็นจริงเสมอ เราสามารถบอกได้เลยว่าประโยคนี้มันจริงเสมอ จริงเสมอ เพราะนั้น x ของเราก็คือ จำนวนจริงได้ทุกจำนวน หรือนักเรียนอาจจะมองให้อยู่ในรูปของ x บวก 1 ทั้งหมดยกกำลังสอง มากกว่าลบ 4 ก็ได้ ก้อนยกกำลังสองต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับ 0 เพราะนั้นมากกว่าลบ 4 ก็เป็นจริง เพราะว่าฝั่งหนึ่งบวกอีกฝั่งหนึ่งเป็นลบนะคะ นี่ก็ชัดเจน ต่อไปข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ก็จะเป็น x บวก 1 ครูเขียนในรูปของการแยกตัวประกอบไปเลยนะ x บวก 1 ทั้งหมดกำลังสองบวก 4 น้อยกว่า 0 เป็นไปได้ไหม ถ้าเราพิจารณา ตัวยกกำลังสองบวกเพิ่มอีก 4 ต่ำสุดมันต้องได้ 4 เพราะนั้น 4 จะน้อยกว่า 0 นี้ เป็นเท็จเสมอ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ อาจจะมองในรูปของ x บวก 1 ยกกำลังสองน้อยกว่าลบ 4 ซึ่งมันไม่จริง เป็นประโยคที่เป็นเท็จ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริง เราก็จะได้เป็นเซตว่าง เซตคำตอบก็จะเป็นเซตว่างทันที ต่อไปข้อที่ 3ข้อที่ 3 อันไหน ข้อที่ 3 อันนี้นะ ข้อที่ 3 ก็จะเป็น x บวก 1 ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก 4 มากกว่าหรือเท่ากับ 0 แค่ตัวนี้ก็จริงแล้ว มากกว่าหรือเท่ากับ 0 อยู่แล้ว เพราะนั้นบวกเพิ่มอีก 4 ก็มากกว่า 0 แน่นอน นะคะ อันนี้ก็จริงเสมอเหมือนกัน ก็อยู่ในรูปของ x บวก 1 ทั้งหมดกำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับลบ 4 นี่จริง จริงก็ x เป็นจำนวนจริง แล้วก็ข้อ 4 ข้อสุดท้ายแล้ว ก็จะเป็น x บวก 1 ทั้งหมดยกกำลังสองบวก 4 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 เป็นได้ไหม เป็นไปไม่ได้ที่ x บวก 1 ทั้งหมดกำลังสองจะน้อยกว่าเท่ากับลบ 4 เป็นไปไม่ได้ อันนี้ก็เท็จเสมอ เป็นเท็จ เป็นเท็จคำตอบก็คือ เซตว่าง ง่ายไหมคะ เป็นเท็จเซตคำตอบก็คือเซตว่าง ง่ายไหมคะนักเรียน ขออีกหนึ่งข้อ ตัวอย่างที่ 8 ซ้อมทำอีกสักข้อหนึ่งข้อนี้ก็จะเป็น x กำลังสอง บวก 6x บวก 1 น้อยกว่า 0 แยก มันก็จะเป็น x กำลังสองบวก 6x บวก 1 น้อยกว่า 0 แยกตัวประกอบก็จะเป็น x กำลังสอง บวก 6x บวก 1 น้อยกว่า 0 เพิ่มพจน์ท้ายของเราพจน์ท้ายก็จะเป็น 3กำลังสอง ลบด้วย 3กำลังสองออก ใส่วงเล็บ เราก็จะได้ออกมาเป็น x บวก 3 ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบด้วย 8 น้อยกว่า 0 ตัวนี้แยกตัวประกอบได้ไหม ก็จะแยกได้เป็น x บวก 3 ลบ square root 8 แล้วก็เป็น x บวก 3 บวกด้วย square root 8 น้อยกว่า 0 ก็ลากเส้นจำนวนได้เลย ค่าวิกฤตบนเส้นจำนวนของเราก็จะมี 2 ค่า ในที่นี้ก็จะเป็นลบ3ลบ square root 8 กับลบ3บวก square root 8 เมื่อสัมประสิทธิ์หน้าของเราเนี่ย เป็นบวกทั้งคู่ สัมประสิทธิ์หน้าวงเล็บที่เราแยกตัวประกอบมาแล้วเป็นบวกทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาหาค่ามาขวามือสุดมันก็จะเป็นบวกกับบวก อันนี้จะเป็นบวกกับลบ แล้วก็เป็นลบกับลบ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้เครื่องหมายบนเส้นจำนวนเลยทันทีเป็นขวามือสุดเป็นบวก ลบ แล้วก็บวก ต้องการอะไรคะ ต้องการคูณกันน้อยกว่า 0 น้อยกว่า 0 นี่เป็นช่วงอะไร ช่วงลบ เป็นเปิดหรือเป็นปิด เป็นช่วงเปิดไม่มีเท่ากับ เซตคำตอบ ของอสมการนี้ก็คือ เปิดลบ3ลบ square root 8กับลบ3บวกด้วย square root 8นั่นเอง ง่ายไหม ตัวอย่างที่ 9 นะคะ เป็นการพิจารณาจากกราฟนะคะ เราก็จะนำ y เท่ากับ x กำลัง2ลบ x ลบ6มาแยกตัวประกอบ ก็จะเป็น y เท่ากับ x ลบ3คูณด้วย x บวก2นะคะ ตัวนี้ก็คือออกมาเป็นกราฟพาราโบลาหงายนะ มีจุดตัดอยู่ที่เท่าไหร่บ้าง จุดตัดแกน x เราต้องให้ค่า y เป็น y เท่ากับ0ใช่ไหม ถ้า y เท่ากับ0เนี่ย ในที่นี้เราก็จะเห็นได้ว่า จุดตัดแกน x เมื่อ y เป็น0เราจะได้0เท่ากับ x ลบ3คูณด้วย x บวก2พิจารณาจากกราฟตัวนี้เราก็จะรู้ว่า x ของเรามีค่าเท่ากับ3กับลบ2มันจะเป็นสมการก็ได้นะคะ เพราะนั้นจุดตัดตัวนี้ 2 จุดที่ตัดที่แกน x ตัวนี้ก็จะเป็นคู่อันดับ x เป็น3 y เป็น0กับ x เป็นลบ2 y เป็น0นี่ค่า x ที่ทำให้ y เป็น0นะคะ ถ้ามองจากกราฟตัวนี้ถ้านักเรียนต้องการ y มากกว่าเท่ากับ0 y มากกว่าเท่ากับ0มันก็จะอยู่ในรูปของ x ลบ3คูณด้วย x บวก2มากกว่าเท่ากับ0ถ้าดูกราฟที่ทำให้ y มากกว่า0 y มากกว่า0ก็คือกราฟอยู่ในช่วงบนนี้ขึ้นข้างบนนี้คือค่า y มากกว่า0 y เป็นบวก y เป็นบวกเพราะนั้น y เป็นบวกเนี่ยมีกราฟตรงไหนบ้างมีกราฟก็คือตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปนี่กราฟที่ y เป็นบวกปื๊ดสองข้างขึ้นไปตรงนี้เป็นทึบเพราะว่าต้องการเท่ากับ0ด้วยเท่ากับ0สองข้างเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะตอบอะไรคะค่า x ที่ทำให้ได้กราฟตัวนี้ก็คือ x ก็จะเป็นตั้งแต่ตัวนี้มาก็คือปิด3ไป infinity แล้วก็ลบ infinity ถึงปิด2นี่เราพิจารณาจากกราฟนะจากกราฟเมื่อกี้ใครเห็นไม่ชัดจากกราฟตรงนี้ทึบตรงนี้ทึบตรงนี้ทึบแล้วก็ขึ้นไปข้างบนตามกราฟถ้าใครเห็นไม่ชัดเมื่อกี้ทึบตรงนี้นะคะเราก็พิจารณาโค้งขึ้นไปกับกราฟไปเรื่อยๆนี่คือกราฟ y ที่มากกว่าหรือเท่ากับ0นะค่า x ที่เป็นคำตอบก็จะอยู่ตรงไหนค่า x ที่เป็นคำตอบก็คือ x ที่อยู่ตรงนี้เป็นต้นไปนี่ x ที่ทำให้เกิดกราฟขึ้น x ตัวนี้ทำให้เกิดกราฟขึ้นเพราะนั้นข้อนี้ก็จะตอบเป็นลบ infinity จากรูปกราฟนะลบ infinity ถึงปิดลบ2 union กับปิด3ไป infinity นั่นเองค่า x ที่ทำให้กราฟ y มากกว่าเท่ากับ0นะคะ หรือถ้าเราเปลี่ยนใหม่เราบอกว่าต้องการ y น้อยกว่า 0 y น้อยกว่า 0 หรือจะ y น้อยกว่าเท่ากับ 0 ได้หมดเลย ก็จะเป็น x ลบ3คูณด้วย x บวก2 เราจะแก้อสมการตามปกติก็ได้ ก็ลากเส้นจำนวนใส่บวกลบบวกได้ แต่ถ้าเขาให้มาแต่กราฟเนี่ย เราก็จะสามารถรู้ได้ว่า ตรงไหนที่ทำให้ y น้อยกว่า 0 y น้อยกว่า 0 ก็คืออยู่ใต้แกน x นี่ค่า y เป็นลบลงมาข้างล่าง ค่า y เป็นลบอยู่ตรงนี้ปุ๊บ เพราะฉะนั้นค่า x ที่ทำให้ y เป็นลบก็คือตั้งแต่ช่วงตรงกลางนะคะ ได้ค่า x อันนี้เป็นช่วงเปิดต้องการน้อยกว่า 0 เพราะนั้นเท่ากับ 0 ไม่เอาคำตอบของเราข้อนี้ก็จะอยู่ที่เปิดลบ2ถึงเปิด 3 นี่คือค่า x ที่ทำให้ได้ y น้อยกว่า 0 จากกราฟเนี่ยเราก็สามารถที่จะพิจารณาได้หน้าตาแบบนี้ ทั้งหมดนะคะ ต่อไปข้อ 10 นะคะ เป็นโจทย์ปัญหาอสมการนะคะ บอกว่าเรือข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยา บรรทุกน้ำหนักได้มากที่สุด 2,000 กิโลกรัม ถ้าน้ำหนักเฉลี่ยของคนแต่ละคนเท่ากับ 80 กิโลกรัม เรือข้ามฟากจะสามารถบรรทุกผู้โดยสารข้ามฟากได้เต็มที่กี่คน ได้มากที่สุดคือ 2,000 กิโลกรัม เพราะนั้นถ้ามีคนขึ้น x คน ผู้โดยสารมี x คน น้ำหนักทั้งหมดก็จะเป็น 80 คูณด้วย x กิโลกรัม เพราะฉะนั้นถ้ามี 80 คูณด้วย x กิโลกรัมแล้ว น้ำหนักมากที่สุดก็จะอยู่ที่ 2,000 แปลว่าอาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้ 80x ของเรา เราจะได้อสมการ 80x ของเราน้อยกว่าหรือเท่ากับ 2,000 นั่นเอง เพราะฉะนั้น x ของเราเนี่ยจะได้กี่คนคะ ก็เอา 2,000 หารด้วย 80 2,000 หาร 80 ตัดทอน 4 2 8 4 5 20 2 1 2 เพราะฉะนั้นเราสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้เต็มที่ 25 คนนะคะ ง่ายไหม ต่อไปข้อ 11 3 เท่าของกำลังสองจำนวนเต็มจำนวน 1 น้อยกว่า 4 เท่าของจำนวนเต็มจำนวนนั้นอยู่ไม่น้อยกว่า 1 นะคะ ไม่น้อยกว่า 1 แปลว่าอะไร แปลว่ามากกว่าหรือเท่ากับ 1 ใช่ไหมคะ ไม่น้อยกว่า 1 นะ อันนี้ก็จะได้อสมการออกมาเป็น 3x กำลังสองน้อยกว่า 4 เท่าของจำนวนเต็มจำนวนนั้น น้อยกว่า 4 เท่า ก็เอา 4 เท่านั้นลบด้วยตัวนั้น อยู่ไม่น้อยกว่า 1 ไม่น้อยกว่า 1 ก็คือมากกว่า หรือเท่ากับ 1 นั่นเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถแก้อสมการตัวนี้ได้ไหม ครูก็ย้ายข้างให้ฝั่งหนึ่งเป็น 0 นะคะ ซึ่งการทำง่ายที่สุดก็จะทำให้สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเป็นบวก จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของเครื่องหมายต่างๆ ตัวนี้ก็จะเป็นลบ 4x แล้วก็บวกด้วย 1 แล้วย้ายข้างกลับมาอีกทีหนึ่งก็จะเหมือนเดิม 3x กำลังสองลบ 4x บวก 1 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 อันเดียวกันนะ แยกตัวประกอบเป็น2วงเล็บได้ไหม ตัวหนึ่งเป็น 3x อีกตัวหนึ่งเป็น x คูณกันน้อยกว่าเท่ากับ 0 นี่เป็นลบทั้งคู่ ลากเส้นจำนวน ใส่ค่าวิกฤตที่ทำให้เป็น 0 ค่าวิกฤตนั้นคือเลขอะไรบ้าง ก็คือเลข1ส่วน3กับเลข 1 เมื่อเห็นสัมประสิทธิ์หน้าเป็นบวกทั้งคู่ลักษณะแบบนี้ เราก็ใส่เครื่องหมายได้เลย ขวามือสุดเป็นบวกนะคะ ลบ แล้วก็บวกคำตอบที่ได้ต้องการช่วงไหน ช่วงน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 มีเท่ากับแปลว่าเป็นทึบ แล้วก็น้อยกว่า น้อยกว่าก็คือช่วงลบนั่นเอง มีตัวที่ทำให้เป็น 0 เอาด้วยก็ทึบ ก็ช่วงลบ เพราะฉะนั้นเซตคำตอบก็จะเป็นปิด1ส่วน3ถึงปิด 1 ง่ายไหมคะนักเรียน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแก้อสมการตัวแปรเดียวดีกรี2นะคะ สวัสดีค่ะ